ครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมจีดีสุดใจรายงานตัวอ่าก็ตอนนี้ร่วม11โมงแล้วครับมาดูครับวันนี้เกษตรกรครับอ่าเจ๊ติมครับแฟนบันแดครับพี่ได้ใช้สมแดงฟลิกโบกอะมิโนมาตลอดเลยครับครับผมท่านมาสังเกตดูครับแน่ยักบุ้งนี่ถอนมาแล้วต้องเนี่ยครับท่านสังเกตเลยครับอันนี้ลอยน้ําล้างนี่ครับสังเกตครับท่านมาสังเกตดูครับสวยเลยครับเนี่ย โอนได้ไหมครับเติมพึ่งถอนถอนแล้วเดี๋ยวนี้พึ่งจะถอนครับเริ่มถอนครับตัวนี้ครับกรดีมาทันเหตุการณ์ครับนี่ฟิกยืนยันได้เลยครับอันนี้ใช้มาตลอดครับวันนี้ถอนทั้งหมดกี่มัดครับ20ค่ะอ๋อวันนี้ถอน20มัดสังเกตเกษตรกรลูกท่านสังเกตดูครับนี่คือผักบุ้งจีนต้นเสมอไหมครับแล้วต้นจะเท่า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 กันไปนะครับมันเหมือนผักบุ้งแฝดนะครับครับนี่สวยมากครับ อ,อยากทราบว่าจะติมใช้สมแดงฟลิกนี่ต้นทุนลบเยอะไหมครับเยอะค่ะแล้วเราใช้น้อยครับอาทิตย์ละสองครั้งอาทิตย์ละสองครั้งก็คือเจ็ดวันฉีดสองครั้งเลยอือโอ้โหสุดยอดสุดยอดแล้วปุ๋ยนี่ใส่เยอะไหมครับปุ๋ยก็ไม่เยอะเท่าไหร่ไม่เยอะเท่าไหร่ต้นทุนเยอะครับผมแล้วดินเป็นไงดินฟูไหมครับดินฟูโอ้ดินฟูแล้วท่านสังเกตด,ดูครับเนี่ยเนี่ยดูลาก ต้นสังเกตดูลากครับเน่ดูลากรากจะใหญ่มากครับดูสังเกตต้นต้นจะเท่ากันหมดเลยครับอ่าตอนนี้โลเท่าไหร่ครับตัวน,นี้โลสิบสองบาทอ๋อตอนนี้ก็ถือว่าถูกนะ<ม>ตอนนี้พูมิวงเจนครับม,มาซื้อที่ไรโลสิบสองบาทแล้วปกติแพงสุดเท่าไหร่ครับแพงสุดก็ยี่สิบสองยี่บสองโอ้โหแพงสุดวันนี้กามกามันกี่โลครับเนี่ยครึ่งโลกาหนึ่งนี้นะอเนี่ยครับอันนี้ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้อยู่ที่กี่โลตรงเนี้ย ห้าโลห้าโลโหครับนี่นี่ดูต้นเสมอไหมครับครับผมเกษตรกรท่านใดสนใจอยากจะได้สมแดงไปอ่าช่วยให้ท่านได้ลดต้นทุนและเพิ่ผมผลผลิตครับอันนี้เกษตรกรสมัครแท้อสมแดงดีใช้นาเป็นกี่ปีแล้วปะเ <laughs> ป็นสิบ <laughs> ปีแล้วมั้งครับอันนี้ใช้ตั้งแต่เริ่มแรกเลยใช่ไหมเออโอ้นี่รับประกันแท<ช>้<ช>แล้วยังกระป็นสมาชิกเริ่มแรกเลยครับผม สุดยอดเลยครับอันนี้คำยืนยันจากเจาติ๋มครับแฟนบันแท้เลยครับแล้ววันนี้ทำไมถึงล้างเองล่ะครับแฟนไม่อยู่ไม่อยู่ไปกระบบนอ๋อไป,ไปกระเบน <มา S 1> ต้นทุนต่ำต่ำมากอยาให้คำยืนยันให้เจาติ๋มยืนยันให้เกษตรกรเลยครับว่ามันลดต้นทุนยังไงครับเพราะต้นทุนคือถ้าเราฉีดอันนี้ปุ๋ยจะใช้น้อยครับผม,มก็ลงทุนปุ๋ยเคมีครับผมอันนี้มันเป็นชีวภาพครับ อะไรบำรุงต้นบำรุงรากบำรุงทุกอย่างเป็นงไงสวยไหมครับนี่นีคำยืนยันจากเกษตรกรครับเ,เกษตรกรท่านใดสนใจติดต่อเอาไปใช้ได้เลยนะครับรครับผมบอันนี้สมแดงฟรีครับสมแดงเป็นอาหารชูกำลังเพื่อชีวภาพจูลินซีร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่นะครับอน,นุนใช้สอง่างทอดทั้งใจทั้งสมแดงยัสงสมฟรีครับแล้วก็อะมิโนอะมิโนละลายอยู่ไหนไม่รู้ครับผมอันนี้ช่วยประหยัดต้นทุนได้เยอะเลยครับปักบุ้ง แล้วแถวนี้ปลูกกันเยอะไหมครับผักบุ้งผักบุ้งก็เยอะอยู่แต่จะบอกให้เด็กี่เราใช้อยู่เจ้าเดียวดีอะเขาเพื่อนแม่ค้านั้นเขาไม่ค่อยเชื่อครับแล้วแม่ค้าแม่ค้าแม่ค้าผักว่าไงครับพ่อค้าผักเขาบอกว่าผักติดตลาดครับต้นอ่อนอวบนิ่มเห็นแม่ค้าถามว่าปลูกยังไงใช่ไหม เขาถามว่าปลูกยังไงถึงได้สวยขนาดนี้ครับอันนี้ปลูกยังไงครับเจสติมบอกได้คำเดียวก็สมแดงฟิกนี่เลยสุดยอดจริงๆไอ้สุดยอดแล้วทําไงครับอะมิโนสุดเยี่ยมครับผมก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเจสติมและขอขอบคุณบริษัทพลินาเตเวิร์ตที่ผลิตสมแดงอ่านชูกำลังพืชชีวภาพจูลินซีร้อยตัวเซนมาช่วยเกษตรกรได้ลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตเลยครับตัวนี้โตเร็วโตไวครับต้องสมแดง